ครับผมก็สำหรับเพลง Congratulations นะครับผมเป็นเพลงอกหักครับผมคือต้องบอกกันว่าผมเป็นคนที่รู้สึกว่าผมมีประสบการณ์ทางด้านการอกหักเยอะกว่าความราักครับผมเลยเลกที่จะทำเพลงนี้ออกมาเป็นในแนวเพลงอกหักครับผมแต่ว่าผมชอบการอกหักแบบ อยูค่ครูครับแบบที่ไม่ไม่ได้ร้องไห้หรือว่าปลุกปายครับผมเราเลยทําออกมาเป็นเพลงคอนเลสเทชั่นที่เหมือนกับว่าเราเข้าใจในความรักเข้าใจในซิจิเอชั่นต่างๆนะครับผมทําให้เราเนี่ยเลือกที่จะนอกจากเอ้ยเลือกที่จะอะไรเลือกที่จะยินดีกับเขาแทนที่จะร้องไห้กับเขาแล้วกันนะครับคือตามเนื้อเพลงเลยไหมคะไปร่วมงานตรงงานแต่งครัอย่างนั้นเลยขนาดนั้นเลยไหม คือมันมันก็มีมันก็มีประสบการณ์จริงประมาณ80สอร์เซแล้วผมแต่ว่ามันก็มีส่วนที่แบบตอนพี่ถอยเขาช่วยแต่งช่วยเขียนขึ้นมาเพื่อทําให้เนื้อเพลงมันเนี่ยมีความสลาดสลวยและทําให้คนย่อยง่ายมากยิ่งขึ้นเลยละครับมเคยคิดไหมว่าถ้าเราเจอเหตุการณ์ที่เราต้องไปร่วมงานแฟนคลับเก่าอะไรแ้ฮลมเจะเป็นส่วนในยามดีผมว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ที่น่าจะอาจจะดีนะผมว่าเพราะว่าผมรู้สึกว่า เราเราทั้งสองคนก็เคยมีความทรงจาดีๆร่วมกันมาแล้วกันครับผมเราก็เหมือนว่าเราแค่แสดงคอยดีเขาได้เห็นเขาไปเติบโตได้เห็นเขาไปอยู่ที่ท,ที่ที่เขาควรจะอยู่แล้วกันครับผมก็ไปแฮปปี้ยินดีเขาแล้วมาร่วมงาน,นกับคอยได้ยังไงครับไปจีบเขายังไงไ<บ>ปคุยกับเขายังไงคือพี่คอยน่ารักมากในตอนแรกเนี่ยเรามีโอกาสได้คุยกับพี่คอยก่อนเลยครับผมเราแค่เสนอโปรเจกต์ไปหรือว่าเล่าสตอรี่เล่าแนวเพลงหรือว่าสไตล์เพลงที่เราอยากทําไปแต่กลายว่าพี่คอยสนใจ วิทอยอยากทาให้วิทอยก็เลยแบบมาทําให้เลยเราก็รู้สึกขอบคุณวิทอยมากๆที่แบบน่ารักมากและเก่งมากทอยคือคือวัยมากแป๊บเดียวเพื่อเพลงเสร็จออกมาแบบได้ได้ฟังเดโมแรกภายในแค่ประมาณ3-5มถึงห้าวันเราๆนั่นเองครับผมโดพวิทอยคือแบบสุดๆเลยครับแต่จังรู้ใช่ไหมว่าี่ทอยฮอตมากนะใช่ครับผมได้ยินมาว่าแบบวิทอยฮอตมากเพราะว่าก่อนที่แบบเราจะมีโอกาสได้ทำเพลง Congratulations กับเขาเนี่ยคือเขามี โปรเจกต์กับศิลปินคนอื่นๆหลายคนมากๆแต่ว่าพี่ทอยเนี่ยเขาก็ยอมที่จะสละเวลาตรงนั้นเนี่ยเพื่อแบบมามาทำเพลงกับเราก็ขอบคุณมากๆของพี่ทอยจริงครับมีท่อนแรปด้วยใช่อันนี้ยังไงคือทุกคนได้เห็นว่าท่อนแรปในเพลงนี้เนี่ยจะมีกล mm ิ่นอายความเป็นเด็ทอยแบบชัดมากคือถ้าเกิดใครได้ฟังเนี่ยคนจะรู้ด้วยว่าพี่ทอยเป็นยวแน่นอนใช่ใช่ก็คือดีดีมากและคือสไตล์ไม่ว่าจะเป็นโฟลหรือว่าอะไรต่างๆของท่อนแรปสไตล์พี่ท mm hmm. อยก็คือตามเพลงเครับ แล้วในฐานะคนร้องรองู้สึกยังไงบ้างกับเลงถ้าถามว่าเอาจริงๆถามว่าในฐานะคนร้องยากไหมย,ยากครับแต่ว่าแต่ว่าด้วยด้วยมูดเพลงด้วยฟิลเพลงอะไรต่างๆเน่ยมันเลยทําให้เรารู้สึกแคปปีที่จะร้องละกันอยากจะร้องเพลงนี้ครับมันสื่อสารมาตรงความรู้สึกที่เราให้โจทย์ฟ้งยเข้าไปเลยไหมคะใช่ครับผมเพราะว่าเพราะว่าเรา เราก็เป็นเป็นคนแชร์ประสบการณ์จากประสบการณ์ของเราเองด้วยแล้วคือพี่ทอยเขาก็เอาประสบการณ์ของเราเนี่ยไปย่อยมาเป็นเพลงเอามาเป็นการเิเลชันส์ก็ครบครับขอบคุณขอบคุณ เอ็มวีก็เป็นิชามาเล่นด้วยแล<ช>้วก็ได้ให้โจทย์เข้าไปแมว่าออกมาเป็นแบบเหมือนแบบไฮเลเยอร์เป็นแบบนักล่าแบบไากับแบบไายสาวอะไรใช่อันนี้อันนี้เป็นไอเดียของพี่ผู้กับครับคือพี่นี่พี่พี่เน็ตครับผมพี่เน็ตเ,เ,เขาเสนอมาว่าคือเอ็มวีโอหักในประเทศไทยเนี่ยมันมีมีมเยอะเยอะมากมีหลายเอ็มวีมากครับผมแต่ว่าเราจะทำเอ็มวีโอหักยังไงให้ออกมาที่แตกต่างจากคนอื่นเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเป็นแฟนตาซีเนี่ยมันน่าจะว้าวดี และให้เป็นบริบทแบบเป็นมือปราบผีกับผีที่มาลักกันเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งในความเป็นจริงมันไม่มีทางเป็นไปได้อยูแ่แล้วเราก็เลยเลยจีจะนำสองสองสอง,สองบทน,นี้มาเล่าแล้วกันครับอกหักกระแทงอ,อกไปเลย <c oughs> ไ,มไม่ไม่มาขนาดนนเราเราไม่กล้าแทงเขาไงใช่บรรยากาศวันนี้เป็นยังไงบ้างได้มาดูเอวีพร้อมกับแฟนแบบร้อยดีใจดีใจมากแล้ววันนี้คือแฟนคลับเอาจริงผมไม่คิดว่า พี่พี่แฟนคลับจะให้ให้การตอบรับดีมาเยอะมากในขนาดน,นี้ครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่ยอมสละเวลามาหาพี่ครับความรู้สึกแรกที่เห็นตื่นเต้นครับตืนต่นเต้นมากเพราะว่าจริงๆไม่ไม่เคยมานั่งดู m อกลางแยกอะไรแบบนี้เหมือนกันครับผมยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมา,มากๆเลยที่ทําให้เอ,อ่าบรรยากาศวันนี้มันเกิดขึ้นด้วยครับน,นีอะไรอยากจะฝากแฟนๆกับในนี้บ้างคนโอเค ได้ครับผมก็ขอฝากเพลง Congratulations นะครับผมยินด,ดีกับเธอนะครับก็สามารถรับชมได้ตั้งแต่วันนี้นะครับผมทุกออนไลนท์ทุกช่องทางออนไลน์สตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยนะครับผมแล้วก็ MV นะครับสามารถรับชมได้ที่ช่องทาง y u t u b e ครับคณาวุฒินะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่เดินทางไปไปไหนมาไหนด้วย b t s เนี่ย<อ>ก็สามารถรอดู MV ผมบนบ t s ได้น,นะครับเดี๋ยวมีให้รับชมเร็วๆนี้ร้อยล้านวิวในกี่วันดี คาดหวังไว้ไว่ายังไงดีสักล้านก่อนเอาเอาสักล้านก่อนขอขอสักล้านแรกกันลยกันครับผมยังไงก็ฝากสามสิไม่อยากคาดหวังเอาเป็นว่าก็ฝากไปฟังไม่ฝากไปฟัวันนี้พบกลัามาเยอะมากฝากทุกคนไปฟังด้วยนะครับผมยังไงก็เอาให้ไม่ต้องรีบแล้วกันก็เรื่อยๆครับผมอยากฟังก็ฟังอยากฟังตอนไหนก็ฟังครับผมอะไรนับเพลงนะคะ ได้เปานแสนไร้ 6G มีจะมีอะไรให้คุณเล่นเพลงเนี่ยอ๋อยังครับยังไม่มีชาเลนชันเลน์อยากให้ทุกคนไปดูอยากให้ทุกคนชอบที่เพลงกันมากกว่าครับผมอยากให้คนฟังเพลงแล้วรู้สึกชอบมากกว่าครับนั่นแหละครับอ่ะอีกอย่างนึงที่จะคอนเฟิร์เดชันละครละออนจานเดี๋ยวจะได้ดูแลรู้สึกยังไงบ้างตื่นเต้นเหมือนกับเพลงมาใช่ครับผมก็จะมีละครชุดนงแซ่เจียวพรมนะครับออนแอร์ช่วงประมาณต้นเดือนมีนาคม ับผมก็น่าจะได้รับชมกันแล้วนะครับตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากๆแล้วเรื่องแรกเรื่องเราอาจารย์นะครับฝากคดได้ครับเราเปิดมาเลยเราแบบมีความที่งานตื่นเต้นกดดันขนานนดใช่กดดันกดดัดดน,ดนครับผมด้วยความที่แบบเราเป็นเรื่องแรกด้วยแหละครับเราเลยรู้สึกว่าเราอาจจะต้องเป็นกันชนแล้วกันเป็นกันชนให้สี่เรื่องที่เหลือก่อนใช่รอรอเราฟีดแบ็กเพื่อเพื่อรอดูฟีดแบ็กเรื่องเราต่อไปด้วยครับผมก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมากแต่ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันครับ เหมือนก็จะถูกกับอะไรแฟนตาซีแฟนตาซีนะเพราะว่าเราอาจารย์ก็มีความเป็นแฟนตาซีอยู<ช>่แอคชั่นด้วยแฟนตาซีด้วยโรแมนติกด้วยคอมเมดี้ด้วยคือเราอาจารย์เลยด้วยครบครบรถมากผมว่าใครที่ชอบหนังแนวแบบเขาเรียกแอดเวนเจอร์ประจนประจนไทยนิดนึงไม่ไม่ได้เครียดมากหรือว่าไม่ได้ไร้สาระมากจนเกินไปผมว่าเราออดจันตอบโจทย์ทุกคนเลยครับกดดันไหมเพราะว่าเป็นเป็นละครเรื่องแรกที่เปิดซีรีส์นี้อ่ะบกดดัน กดดันมากครับผมพระอย่างที่บอกคือเหมือนว่าเราเราก็จะต้องเป็นเป็นตัวชิมลางเป็นตัวชิมลางให้กับสี่เรื่องก่อนว่าจะสมมติเราเปิดมาปังหรือว่าเปิดมาดีทุกคนให้การตอบรับดีเนี่ยผมเชื่อว่าเรื่องสองเรื่องสามเรื่องสี่เนี่ยคนดูเพิ่มเยอะขึ้นแน่นอนอ่ะแล้วละครจันเนี่ยดียังไงบอกเนอยดอ้ยดีที่มีผมกับน้องจีน่านั่นแหละผมว่าผมว่ามันเป็นละครที่รบรนีครับผมคือเราสามารถ ได้เห็นทั้งชีวิตในพาร์ทในเมืองหรือว่าพาร์ทที่แบบัตเป็นผูชายหรือว่าตัวที่เป็นพาร์ทที่แบบเราได้เข้าอยู่ในป่าหรือว่าใช้ชีวิตแบบเอเวนเจอร์จนไัยอะไรทุกคนจะได้เห็นมุมของตัวคุณพูดเน่์แล้วก็รอจัดแน่นอนบูด้วยครับบูทุกที่ครับบูตั้งแต่ในเมืองบูตั้งแต่บริษัทบูตั้งแต่ออฟฟิศไปเรื่อยๆจนถึงบูในป่าบูในถ้ำอะไรคือบูทุกที่ครับรอติดตามครับผม ใช่ภาะในเรื่องเราเป็นเจ้าของห้างนะครับเราก็อาจจะมีเรื่องของกบฏอะไรแบบตามล่านิดนึงประมาณนั้นครับมแม่เราก็ a เอเ,เจนเซอร์มาใช่ครับผมชอบชอบชอบชอาเตรียมในกระแสตอนนี้คือมันเริ่มมีแบบตัวอย่างออกไปตั้งแล้วกระแสคนพูดถึงตัวคุณครูว่ายังไงบ้างเท่าที่อ่านก็ดูชอบพูดถึงเรื่องความทั่งรักของคุณครูนะเพราชอบพูดถึงเรื่องสายตาเรื่องแบบอะไรเงี้ยแบบ้ คือคลั่งล้าอะไรนีก็จริงครับคาแรคเตอร์ของคุณูที่ก็าเป็นคนคลั่งลอารอจย์แบบนั้นแหละครับผมทุกคนเข้าใจถูกแล้วเตรียมรับเตรียมมีอะไรจะฝากต่อชีมคุณูว่ายังไงบ้างทีมคุณูครับก็เอาใจช่วยแล้วกันครับผมก็ฝากทุกคนติดตามเรื่องรอจันนี่ละกันครับผมใครที่รักในใครที่เป็นแฟนนิยายและกันใครที่เป็นแฟนนิยายของโดนใจเทลงมเนี่ยผมว่าในละครเนี่ยก็จะมีอาจจะปรับบทให้มันเข้ากับยุคสมัยมากยิ่งขึ้นด้วยแล้วก็อาจจะ มีความแฟนตาซีมีความสนุกสนานมากยิ่งขึ้นด้วยใครที่เป็นแฟนนิยายเนี่ยก็สามารถรับชมละครได้ด้วยนะครับผมรับรองสนุกแน่นอนคนดูจะต้องรู้สึกยังไงกับความคลั่กระหว่างคนดูนะจิกหมอนแนละ้วจิกหมอนไหมออก็ให้ไปดูกันเองแล้วกันครับผมให้รู้นันเองครับใครเสิร์ฟไปคะยังค่ะยี่ครับ ถ้าถ้าตัวคุณภูนะครับผมให้เต็มร้อยเลยแล้วกันจริงๆเพราะว่าคุณภูเนี่ยเป็นคนที่อะไรก็ละออเขาอ่าว่างนี้ดีกว่าอะไรอะไรก็รอจัดแล้วของกับธนาวุฒิเปอร์เซ็นก็ร้อยนะร้อยนะร้อยทำไมถึงรู้สึกว่าตัวเองทั้งรักตัวเองไม่รู้ผมรู้สึกผมอยากวัดอาซาอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าถ้าถ้า็นแฟนอะไรเงี้ยมันน่าจะแบบเป็นคนที่ไม่ได้ไม่ใช่คือกัปเปรียบเปรียบความทั้งรักตัวเองกับ หรออาใช่ครับผมรู้สึกว่าถ้าเกิดสมมติแบบผมตาต์หรืออะไรทุกอย่างเนี่ยผมรู้สึกว่ามันน่าจะทั่งระดับนึงแล้วคือเห็นหน้าแล้วคือจะมาากผมอใช่ครับตัวตัวมันนุ่มๆตัวนิ่มๆนะหตาน้หนานแต่ไม่ได้ไม่ได้มีความทั้งรักใยแบบเจอคนที่ชอบเวลาอ๋อยางครับยังไม่เจอครับผมอันนี้เล่ไวใช่ไหมไได ครับถ้าไม่ใช่อาสาก็น่าจะเป็นคนข้างรักนะครับก็นั่นแหละอย่างที่ผมบอกว่าขนาดแมวยังแบบข้างลักข้างฟันเลยอะข้างฟันเลยครับอ่าได้วัฒนธรรมวัฒนารรมผู้ใดคะที่จะได้เห็นความข้างรักโอ้ไม่รู้เลยรับรอติดตามนะโอเคไหมคะทุกคนแล้วก็ขอบติดตาม